เอาตรงๆแม่งโคตรเบื่อเลยเว้ยพวกที่เล่นทีมมิ่งเนี่ยแบบ กดมาโซโล่แล้วก็แบบเฮ้ยเดี๋ยว ช่างแม่งกูกดไปแล้วไอ้เหี้ย ดูดิแบบมันก็มากับอีกคนอ่ะ ทั้งที่มันกดโซโล่อ่ะผมกดโซโล่คนเดียวนะ เนี่ยเราดูไอ้เหี้ยที่มันใส่ชุดอล็อกอ่ะ ก็อยากจะฝากหน่อยนะครับไอ้เหี้ยถ้ามึงจะไม่ย่อใส่กันอ่ะมึงเห็นใจคนอื่นบ้างมึงก็ควรแบบ มึงห้ามอยู่ด้วยกันอ่ะสุดท้ายอ่ะมึงแยกย้ายกันไปเล่นอ่ะ มึงแยกย้ายไปคนละทางอ่ะแล้วมึงค่อยกลับมาเจอกันอยู่ท้ายวงอ่ะไม่ใช่แบบมึงไปด้วยกันแล้วมึงก็ไปแบบ ดุมยิงคนอื่นแม่งแบบโคตรไม่แฟร์เลยไอ้เหี้ยรอดู เนี่ยผัวมันน่าจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้ล็อกอะ มันใส่ชุดไอ้ล็อกหัวฟ้านะ น่าจะโดนบาเลตสอยละ ไอ้เหี้ย โดน M4 อัดไม่ตายก็บุญแล้วกู นั่นหรือเปล่าวะ ผัวสรุปแอร์ล็อกตายแล้วโดนไอ้เหี้ยบาเลตยิงแอร์ล็อกศพมันอยู่ตรงเนี้ยซ้ายมือ เนี่ย มึงไม่ยิงให้โดนเพื่อนแบบนี้แหละไอ้เหี้ยสวย กูกดไลค์ให้เลยกูกดไลค์ให้เลย เนี่ยเราบอกไป15ดูดิไอ้เหี้ยเล่นแม่งอย่างสุดถุงเลย